โอ้ ไปไปเจ้าสิพาไปไปนะ
ไปนั่งไปนั่งหอด ไปมาแต่บุญ
อัน
ก็เลยพานมาทางนี้
เอ่ออาเซียว
ได้ยินแต่เสียงคนห้องคนไห้
จับมือเฮาเราฟังยัง
ตำรวจยืนอึงย่างน้ำคนคน มาพี่มานี่อุ้ยกอดคนแม่ตำรวจก็ยาน
เอากอดกันกอดไปยัง
กอดไปในแม่ตำรวจ ไอ้
มันมันต่ำกันเนาะ
มาอย่างไรตำรวจ
อย่าจับแห้งไหลสิแค่นั่งเด้
อุ้ยตำรวจอุ้ย ผี คอยเห็นผี
โอ้ยเจ้าอย่ากอดกันแห้งไหล
บอกแค่คนนั้นคอยยานผี
โอ้ยมันหอดหอดที่ประสาทคอยญาติเจ้าหลายกว่าตอนนี้ ไปนะฮะ มาใช้แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณมีแต่ยางลำยัง
ยางหอดหอด อันนี้หอดคอย
เอา
คอยยานผีจะพาคอยเนี่ย
เอา
อีห่ามึงมึงจะผีเนี่ยจะยานมึง
มันคือคุณคุณมันคือเสียวเฮาบ่แม่นบ่ มึงบอกบ่แม่นเสียวเฮาบ่ เอาเสียวแม่
ตา
เบิ่ง
พ่อเลย
เจ้ย อันนี้อันนี้น้องเจ้าบ่
เออ
โอ้เสียวข่อยนี่
ที่
แม่น
มัน
มาออกไปจังได๋มาจังได๋โยมาอยู่นี่
มัน มันคือทอดลูกคือทอดเมียมันหลายมันเกินเอาลูกมันมานอนอยู่ที่ปราสาทนะเมียมันมันบ่แม่นคองบ่แม่นงานบ่แม่นแนวแน่เนาะ
เอาบ่ โอ้ เฮ็ดกระบาปเนาะ โอ้
พ่อเอ้ย
ย
พ่อ พ่อลาเอ้ยกลับมาตาลากลับเมืองมันเฮาคือว่าลาเอ้ยอย่าเอาลูกเอาเต่ามา
เอา เสียว
ที่ปราสาทมันนั่งบ่คองคืออะไร
คือ คือมันเป็นแบบนี้เสียวสภาพตัวแบบนี้ ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
พ่อ
เออนั่งลงนั่งลง เป็นจังไงเรื่องเล่าสาเหตุมัน
โอ้
มันนี่ มันจะไหนเดี๋ยวใครเห็นไหม ตำรวจอะไร ว่าอาจจะปากมันว่า
โอ้ยก็คอยแต่กว่าไอ้บ้ากันอันนี้ไม่ยากครับตำรวจเลยไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคือเป็นจัง
ต่อไปจะไม่เยี่ยมทหารหมดเลยอีกไหมตำรวจตั้งใจพยาน
มันโทษจังไหนเดี๋ยวใครเห็นไหม
บ่เจย
ต้องไปว่ามาคือจังว่าตู้คือขวดแม่เมานี่
มันพากันไปมาจังไหนเนี่ย
โอ้ยพ่อเอ้ยข่อยนี่นั่งหาเจ้า
จังไดเสี่ยวไปจังไดมาจังไดคือนอนอยู่ที่ปราสาทเด้อ
สองสามเที่ยวไหล คนพาเป็นอย่างน้อจะมานอนอยู่ผีป่าป่าเนี่ยมีบ่อคองคู่เลยล่ะ
บ่อยากบอกบ่อยากว่าดอกนะ
กับสากับเพื่อนเฮาสาลาเอ้ย
ชีวิตของเราบ่มีหยังเหลือแล้ว
เอาคือว่าจังซั่น
เมียก็ล้มเสียหายตายเสียจาก มานอนอยู่นี่อยู่บนนี้เฮาก็มีความสุขแล้ว
พ่อแม่โตเด้ยังอยู่อยู่เด้เสี่ยว
กับลูกน้อยเฮาก็มีความสุขแล้ว
มันบ่แม่นนอนแม่นแนวได้หลาที่อุ้มลูกอุ้มเต้ามานอนอยู่ผีป่าป่าอยู่ในกองก้อนของเมียเด้อล่ะ
แม่นความเอ้ยเจ้ยเว้า
เฮาคิดว่าเมียเฮาหลายเสีย
กลับตาลากลับเพื่อนเฮาสา มาหลาเนาะกลับเนาะ
ป้าเจ้ย
เออ
พวกเจ้ากลับเพื่อไปพออยู่นี่ก็ได้บ่
เอา
บ่ มันบ่แม่นนอนแม่น